เจริญพรท่านศรัทธาสาธุชนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็จะพาท่านมา เที่ยวชมวัดอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดลำปาง เป็นวัดที่ มีความสำคัญในแง่ของความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่ท่านที่มาจังหวัดลำปางที่ต้องมาเช็คอินนะครับ วัดแห่งนี้คือวัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่าวัดพระธาตุดอยพระฌานนี้ข้างหลังของกระผมเนี่ยจะคล้ายๆกับพระพุทธรูปที่ประเทศญี่ปุ่น อันนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะพระพุทธรูปที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่าน เดินขึ้นมาจากบันไดขึ้นมานะครับ หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกก็สามารถนั่งรถขับรถขึ้นมาเองได้ หรือจะมีรถบริการของชุมชนได้นะครับ เมื่อขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ท่านก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ หรือเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับ แต่หรือบางทีจะเรียกว่าหลวงพ่อไดบุสึนะครับ ก็จะคล้ายๆพระพุทธรูปที่เมืองคามาคุระของประเทศญี่ปุ่นนะครับ สังเกตว่าพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปหน้าตักจะประมาณ 14 เมตรนะครับ พระพักตร์ของหลวงพ่อโตนะครับเรียกหลวงพ่อโตก็ได้ หรือหลวงพ่อไดบุสึก็ได้นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ทอดพระเนตรลงเบื้องต่ำนะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กนะครับของวัดพระธาตุดอยพระฌานอีกแห่งหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ นักท่องเที่ยวที่หรือญาติโยมที่มาถึงวัดแล้วนะครับ ถ้ามาถึงแล้วอย่าลืมมาเช็คอินตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นก็ได้นะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ ถ้าสังเกตเลยนะครับอันนี้รอบๆบริเวณนะครับ ก็จะมี ระฆังนะครับ คล้ายๆกับที่ประเทศญี่ปุ่นที่เมืองคามาคุระนะครับ ก็สามารถจะซื้อแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็มาแขวนได้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับเอาละนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านมาถึงแล้วท่านก็สามารถเดินขึ้นไปนมัสการนะครับ ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวท่าน ตามผมขึ้นมาเลยนะครับ ครับเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับโอ้โหผม เห็นแล้วรู้สึกอลังการนะครับอลังการนี่คือถือว่าเป็นจุดสูงสุดของวัดพระธาตุดอยพระฌานแล้วนะครับ ถ้าเรามองไปข้างหลังผมเนี่ยนะครับ เราก็จะพบกับหลวงพ่อโตนะครับ หรือหลวงพ่อไดบุสึนะครับ ก็จะคล้ายๆกับเมืองคามากุระประเทศญี่ปุ่นเหมือนที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ ลักษณะพระพักตร์ของท่านเนี่ยนะครับ ก็จะมองลงต่ำนะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นปางนั่งสมาธินะครับ แล้วก็ จีวรของท่านนะครับ เปิดพระอุระนะครับ เปิดพระอุระนะครับ แล้วก็จะมีสีเขียว ต้องบอกว่า สวยงามนะครับ ผมพูดอาจจะมีเสียงสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดินขึ้นมารู้สึก เหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าก็ปลื้มใจนะครับ เหนื่อยแต่ว่าก็มีความสุขที่ได้เดินขึ้นมานะครับ แค่มองเห็นพระพักตร์ของหลวงพ่อโตนี่ก็มีความสุขแล้วนะครับ เดี๋ยวท่านดูชัดๆกันแล้วกันนะครับ หวังว่าถ้าท่านมาถึงแล้วท่านจะเดินทางมาถึงตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ ของอำเภอนะครับที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะแพนให้ท่านดูนะครับ แต่ตอนนี้ให้ท่านดู หลวงพ่อโตนะครับ อันนี้คือเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญนะครับ ผมเห็นแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับ ก็ต้องขอ กราบไหว้ก่อนนะครับ ก็เป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาถึงแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมอย่าพลาดที่จะมาเยี่ยมชม แล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็มานมัสการนะครับหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อไดบุสึนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับเมืองคามาคุระนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ท่านชมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ขอให้ท่านได้ชื่นชม พระพุทธรูปไดบุสึองค์นี้ ก่อนนะครับ เชิญนะครับ ครับสำหรับที่ตอนนี้ กระผมได้พาท่านมาที่พระวิหารนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ คงไม่สามารถที่จะบรรยายด้วยคำพูดได้นะครับ อยากให้ท่านได้ ชื่นชมนะครับ ความงดงามทางสถาปัตยกรรมนะครับ ทั้งพุทธศิลป์นะครับ ต้องบอกว่ามีความเงียบสงบนะครับ โดยเฉพาะพระประธานนะครับ ซึ่งภายในพระวิหารแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ถ้าท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้า ขึ้นมาทางบันไดนะครับ บันไดซึ่งมีหลายร้อยขั้นเนี่ยนะครับ ท่านขึ้นมาถึงจุดนี้ก็จะเจอพระพุทธรูปองค์นี้ ก็จะเจอวิหารหลังนี้ ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมาก นั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จังหวัดลำปางนะครับ มาเที่ยวที่วัดพระธาตุดอยพระฌานนะครับ ท่านหลังจากที่ท่านไปจุดไหนแล้วก็แล้วแต่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ท่านจะพลาดไม่ได้นะครับ ที่ต้องมากราบนมัสการนะครับ ก็คือเข้ามากราบนมัสการ พระประธานองค์ที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระประธานที่มีความสำคัญของวัดนะครับ แล้วก็มาชื่นชมพุทธศิลป์นะครับพุทธศิลปะนะครับ เดี๋ยวยังไงเมื่อท่านมาถึงแล้วนะครับ ท่านก็มากราบนมัสการนะครับ มานั่งสมาธิได้นะครับ มานั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ เพราะที่นี่มีความเงียบสงบนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะพาท่านดูพุทธศิลป์แล้วก็ดูเบื้องหลังนะครับ ซึ่งอยู่ข้างหลังนั้นก็จะเป็นทิวทัศน์นะครับ เป็นทัศนียภาพที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่โดยเฉพาะช่วงเช้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีเมฆหมอกนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่ ส่องแสงสว่างที่สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุนะครับ ก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวตรงนี้ได้ ขอเชิญทุกท่านได้กราบนมัสการหลวงพ่อแล้วก็ได้เชิญ ชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูทัศนียภาพโดยรอบนะครับ